เย้เรามาถึงแล้ว เราจะเล่นสวนน้ำกัน Yo
Yeah.
Yo yo yo
Yo yo yo นี้ไม่ได้เดี๋ยวเราเข้ามานู้นได้
ใช่แล้วเพราะเราแก่เกินดูนั่นสิ
ไอ้เหี้ย แก่เกิน
แต่เอาจริงๆอยากเล่น Harborland มากสุด แต่ว่า
แล้วเข้าไม่ได้แก่แล้ว
เราแก่เกินไป นี่ไงสวนน้ำที่เราอยากมามาก
ส่วนนะ
ๆ ไม่นั่นป้ายไง มีบ้านลมด้วย ว้าวว้าวว้าว Oh my god ไม่ต้องไปถึงพัทยาแล้วเล่นที่นี่ก็ได้
เฮ้ยอันใหญ่ว่ะ
จริง
เฮ้ยเดี๋ยวนะเมย์ หรือว่ามีแค่นี้วะ
มีสกายไรเดอร์
แล้วก็ดี
เดินมาตรงนี้ก็เจอ Harborland
เราบอกว่าเราไปซื้อตั๋วตรงนี้ก็ไม่มีนะ